เล่นได้
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้นอ้อรัตนานะคะ วันนี้นะคะ ต้นอ้อมาอยู่ หลังบ้าน ป๋าชิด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  <laughs>
เฮ้ย
มาแอบดูว่าวันนี้ป๋าชิดจะทำอะไรได้ยินข่าวว่าจะสร้างเรือนหอโอ้ไม่ใช่จะสร้าง เถียงนาน้อยนะคะ คอยขายชานะคะ ทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ ว่าตอนนี้เถียงนาน้อยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหรือยังนะคะ เดี๋ยวต้นอ้ออัปเดตให้ดูนะทุกคนไปชมกันเลยจ้าโอ๊ยลืมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดหัวใจให้ต้นอ้อด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะไปชมกันเลยจ้ะ
นี่แล้วมันก็กว้างนี่3 เมตรได้นี่3 เมตรนี่ลูกเอ้ย
อัน
หน้า3หลัง3ข้าง3เลยครับ
นี้จะเป็นเถียงนาน้อยคอยขายชานะคะ
มันจะได้จะเหมือนแรงมากจะได้ขายซ่า
ค่ะเถียงนาน้อยคอยขายชามาที่พีทนะคะ เสาสีต้นฝังแน่นบ่ล่ะพ่อ
ฮะ
ว่าสิงวยตุ่มลงไปทะ
ท่านในฝังแน่นท่านในแน่นเพราะว่า
เฮ็ดดีๆเด้อ
ไม่ต้องตอกไม้ก้อนตอกติดไม้ก้อนแล้วก็ตีหลุมให้มันแน่นตัวเพราะว่าจะได้ขยับหลัก
อย่า ผัดสิ
ให้มันตรงๆตัวลูก
พากันขึ้นไปนั่งงวยตุ่มลง <laughs> โอ้ย
เบิ่งดูวิวมันดีบ่เบิ่งดูพุ่นน่ะ
บรรยากาศสวยมากค่ะทุกคนนี่มาดูบรรยากา
บรรยากาศ
ศวิวที่พ่อชิดจะทำเถียงนานะคะ
ถ่ายดากให้เพิ่นเบิ่ง
<laughs> อย่ามา
มายืนบังกล้องเพิ่นไว้
หาทายดากลูกเต้า
มาหันดากให้เบิ่งแล้วนี่แหม
ทายดากลูกเต้าให้เขาเบิ่งอยู่หั่น
บรรยากาศดีบ่
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนดูสิคะโอ้โห
ตอนเช้าเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้เด้
ทางไหนค่ะ
ทางนี้แหละเนี่ย
อ๋อ
ยังมื้อแลงนี่
ทางภูเขา
พระอาทิตย์ตกนี่แหมหลังบ้านนี่แหม มันสิเห็นพอดีตกมุมนี้พอดี
เนี่ย อ๋อโอ้วิ
บรรยากาศมันได้เพราะว่ายามมื้อเช้านี่มาทายรถเนี่ย
วแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยล่ะขึ้น โพอัน
โพ
หลังเขานี่ล่ะ
พ้นหลังเขา
นี่แหละยิบลงหลังเขานี่กันบ่ไกล
ดีค่ะ
ลูกสาวมาซอยเดี๋ยวไปถ้าลูกสาวไปหาหน่อใหม่
<laughs> ให้ลูกเคยไปซะ
เอาให้ลูกไป
ลูกสาวบ่ไป
ยำเนื้อย่ำบักฮุงขาเด้อ
ยังคงนะ
โอเค
<laughs> ตลกหลาย บรรยากาศดีมากนะคะวิวตรงนี้ดีมาก อันนั้น
อันไปมาถ่ายรูปเอาวิว ลูกสาว
ถากหญ้า
โอ้ยฟ้าก็งาม คนก็งาม
อันนั้นจะถากอันนั้นถากหญ้าเฮ็ดหยังจ้า
มันสิเฮ็ดไอ้เกษตรพอเพียงครับ
อ๋อปลูกผักบ่ค่ะ
ปลูกผัก
โอ้ยความคิดดีจังเล
น้ำเนินนี่ก็สิพาปลูกต้นไม้ได้นี่นะ
ย ช่องอะไรคะฝากช่อง
ฝาก ตามรอยพ่อ
ตามรอยพ่อนะคะฝากกดติดตามช่องตามรอยพ่อให้ด้วยนะคะทุกคน
ลูกเขยเป็นอะไรบ่น้องไม้อะนะ
ค่ะฝากติดตาม
ลูกเขยเขาหายไปไสแล้ว
ฝากกด เอาคือหายไปในอันนั้น คือหายลงไปในห้องน้ำ <laughs>
นี่ครับแท้คุยกับไผเนาะเนาะบัดนี้เนาะ
คือหายลงไปในห้องน้ำจังซั่นล่ะพ่อ
คุยกันหน่อไม้
เอา
หน่อไม้อยู่
<laughs> ลูกเคยไปคุยกับหน่อไม้มึงมื้อใดมึงสิปลงมาซะ <laughs> อืม ตรงนั้นจะปลูกผักนะคะตรงนั้นจะปลูกผัก ค่ะ อ๋อ ค่ะ เออ นี้ช่องใหม่ตามรอยพ่อนะคะกดซับให้เยอะๆให้ไลฟ์สดได้ด้วยนะจ๊ะ ค่ะ ค่ะอันนั้นเป็นข้างล่างก็วิวสวยมากนะคะจะเป็นกอไผ่ กอไผ่แล้วก็ โอ้โห ป๊าดหม้องนี้คันแล้วแล้วคือสิงามคักว่าสิมีแต่ผู้อยากมานั่งเด้อหั่น ตอนนี้นะคะเสาเพิ่งเป็น หลุมนะคะเพิ่งเอาเสาลงยังไม่ได้ฝังแน่นนะคะ
ส่งรูปไปก็จะเบิ่งก็จะบอกว่า ไม่เหมือนเลยว่าซั่น บอกว่าตัดผมไหม
<laughs> บ่คือตัวอันตัดผมใหม่หน้าเปลี่ยน อืม บรรยากาศหลังบ้านตรงนี้จะปลูกผักนะคะที่แถวนี้จะปลูกผักปลูกต้นไม้นะคะพ่อชิดบอก จะปลูกผักปลูกต้นไม้นะ
ตามเนื้อต้นไม้
ค่ะ
ข้างล่าง
วันเสาร์
เอาลูกสาวมาอยู่น้ำพอบ่ลูก
บ่อยากมาอยู่บ่อยากเห็นขี้พื้นพ่อ <laughs> วันเสาร์
ลูกสาวอายุเท่าไหร่ครับพ่อ
อ๋อ โอ้ ใส่กะละมัง โอ้แสดงว่าโตบ่ทันใหญ่ ใส่กะละมังว่าซั่น
ได้บ่ทำไมนะวะนะ เอามายังมาเด็ดกิน ง่ายนี่นะ เอา
กันอยู่นี่ละหักมาเลย หักมาโลดหักมาโลดลุงเฮ้ย
แสดงว่ามันมีอีหลีเด้อหั่น
มีหน่อไม้มี
เออมีอีหลีว่ะ
เนี่ยหลายขอเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากอนี่ของอยู่บ้านเพิ่นเบิดละเพิ่นบ่แพง
หักมาต้มเลย
หักมาโลดหักมาโลดเพิ่นบ่แพง ย่างหลายมันก็จับทอนละ
<laughs>
หักมาหักมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ข้างล่างเราใช้ไปแอบขโมยหน่อไม้นะคะทุกคน โอ้ไปหักหน่อไม้เพิ่นได้สองหน่อพุ่นน่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ที่เข้ามาชมนะคะวันนี้เรามาส่องดูพ่อชิดจะทำเถียงนะคะไว้สำหรับ ไลฟ์สดขายชานะคะตอนเช้าตอนเย็นนะคะบรรยากาศ ค่ะ พ่อชิดจะไลฟ์สดนะคะส่วนทำสวนก็ช่องพอเพียงช่องตามรอยพ่อนะคะ โอเคค่ะวิวสวยมากค่ะทุกคนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะถ้าเถียงนาน้อยเสร็จแล้วจะอัปเดตให้ดูนะจ๊ะ บ๊ายบาย